สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแจ้งข่าวแจ้งเตือนภัย เกษตรกรที่ทำนาปลูกข้าวนะครับ พบการระบาดของแมลงบั่วสาเหตุที่ทำให้เกิดหลอดหอมไส้ตัน ข้าวไม่ออกรวงนะครับ พบการระบาดในพื้นที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับใครที่มีข้าวเล็กประมาณ 10-30 วันเนี่ยให้มาสำรวจแปลง เน้นนะครับให้ป้องกันโดยใช้ ครับนี่ก็มีอาการ
ก็ติดไฟหน้าบ้านไว้นะแสงอาทิตย์
อ๋อแล้วเห็นตัวอะไรมาเล่นไฟไหมกลางคืน
ก็มีพวกชีวข่าวพวกอะไร
ไอตัวเล็กๆขาวๆมันยุงป่ะ
อืม
อันนี้ครับเตือนไฟครับเตือนภัยเตือนภัยเริ่มไหมแล้ว
อย่างนั้นต้องปิดไฟ
อันนี้อาการของข้าว ข้าวกี่วันนะครับ อันนี้ประมาณ
35 วัน
เดือนหนึ่งเนาะ
เออ
อาการที่เห็นก็เป็นหลอดหอมครับอันนี้บัวลงแล้ว เนี่ยเป็นหลอดนี้ อาการ บัวหลอดหอม แนะนำครับช่วงปลายฝนต้นหนาวอากาศเริ่มเย็นเนี่ยให้ใส่ยาลูกเนาะป้องกัน แล้วก็หมั่นสำรวจแปลง ตอนกลางคืนถ้าอยู่ใกล้บ้านก็ให้ดูว่ามีพวกแมลงตัวเหมือนยุงตัวใหญ่ปีกยาวๆขายาวๆ ถ้ามีมาเล่นไฟให้ป้องกันกำจัดได้เลย ในอาการข้าวเป็นบัว หลอดหอม สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแจ้งข่าวแจ้งเตือนภัยเกษตรกรที่ทำนาปลูกข้าวนะครับ พบการระบาดของแมลงบั่วสาเหตุที่ทำให้เกิดหลอดหอมไส้ตัน ข้าวไม่ออกรวงนะครับ พบการระบาดในพื้นที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เดือนมกราคมปีพ.ศ. 2567 พบการระบาดค่อนข้างจะเป็นพื้นที่กว้างแล้วนะครับ ใครที่มีข้าวเล็กประมาณ 10-30 วันเนี่ยให้มาสำรวจแปลง เน้นนะครับให้ป้องกันโดยใช้ ยากระสอบคาแท็บ CG หรือใช้สารกลุ่มพวกฟิโปนิล ไตอะโซฟอร์ด เบนฟูลาคาบนะครับในการฉีดป้องกันกำจัด แนะนำให้หมั่นสำรวจแปลงแล้วก็ป้องกันจะดีที่สุดนะครับผม สำหรับใครที่ทำเกษตรทำนาปลูกข้าวก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดแจ้งเตือนไว้เลยนะครับเพราะว่าจะมีข่าวสารเตือนภัยต่างๆเกี่ยวกับศัตรูพืชไม่ว่าจะเป็นนาข้าวหรือว่าพืชสวนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ ถ้ามีมาเล่นไฟให้ป้องกันกำจัดได้เลย ในอาการข้าวเป็นบัว หลอดหอม